ああお前は今まで何をしてきたんだと風にふと問われた。どこだどこだと叫ぶ。俺の居場所を探す。どうせ一人もんよ。欲しいものは欲しいと言え。落とした宝物を拾い拾いまくれ。よこれちまった悲しみにいつか本気で笑おうや。
ไดอิชินปาเรนเซฮะรอบแรก โมโมะกับพวกปีหนึ่งชนะอย่างงดงามที่สุด แต่ระหว่างมุ่งหน้าไปยังด่านที่สองนั้น ก็มีอุปสรรคอันร้ายกาจรออยู่ แต่ด้วยแผนของทาสว่า พวกเราจึงเสี่ยงตายทำสะพานหมื่นชีวิตขึ้น ให้พวกของโมโมะข้ามไปได้อย่างปลอดภัย แต่ทว่ามัตสึโอะกับทาสว่าไม่ต้องการให้โมโมะตายไปด้วย เขาจึงยอมสละชีพตัวเองเพื่อเพื่อน จะถึงศึกรอบที่สองแล้ว มัตสึโอะทาสว่าดูให้ดีๆล่ะ พวกโมโมะต้องชนะอย่างแน่นอน
ตอนศึกหนักของฮิเอ็งกงจักรเหล็กกล้าโจมตีใส่หนุ่มหน้าสวยอย่างไม่ปราณี
จะถึงเวลาพวกเราออกโรงแล้วสินะฮิเอง
พวกปีสามน่ะ จะมาไม้ไหนก็ไม่รู้นะ ต้องเป็นคู่ต่อสู้ที่ร้ายกาจแน่ๆเลย
<laughs> น่าสนุกนี่กำลังต้องการอยู่พอดีเลย
อะอะไรล่ะนั่นน่ะ
อะไรเหรอ อะไรกันเนี่ย
นี่คือรูปปั้นเทพเจ้ามังกร เป็นรูปปั้นของมังกรสวรรค์ที่จุติจากฟากฟ้ามา เป็นนักสู้ที่เก่งกาจจนได้รับการยกย่องเป็นเทพเจ้ายังไงล่ะ
รูปปั้นเทพเจ้ามังกรเหรอ รูปปั้นนี่มันน่าขยะแขยงจะตายไป
ผู้ที่จะเข้าไปในรูปปั้นได้มีแค่ผู้ที่เข้าร่วมศึกทั้ง6คนเท่านั้นเอง ส่วนคนอื่นๆต้องรออยู่ข้างนอก ถึงเวลาไปเสี่ยงตายกันแล้ว มีอะไรก็รีบๆสั่งเสียกันไว้ซะ จะได้ไม่มีอะไรตกค้างคาใจไว้ เราจะให้เวลาสักครู่เพื่อคิดดู ว่าจะเอายังไงกันดี
เฮ้ยพูดมากจุนไม่เข้าเรื่องเลย ถ้าว่างจะมาพูดเรื่องไร้สาระแบบนั้นน่ะรีบๆนำทางไปเลยดีกว่ามั้งฮะ
ทงกาชิ
วางใจเถอะนะพวกเราไม่แพ้อยู่แล้วใครจะยอมให้ชีวิตของมัตสึโอะกับทาซาวะที่อุตส่าห์ช่วยพวกเราไว้ต้องสูญเปล่าแบบนั้นแล้วไม่มีหรอกนะ
ตามเราขึ้นบันไดไปสู่ป่ามังกรได้แล้วคู่ต่อสู้ของพวกเจ้ากำลังรอคอยอยู่นะ ตามมาเลย
ไปก่อนนะพวก
เฮ้ยโทงาจิโมโม สู้กันนะ
พวกเราจะคอยเชียร์อยู่เสมอนะ
สู้เขาอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
สู้เขาสู้เขา
สู้เขาสู้เขา
สู้เขาสู้เขา สู้เขา
จะต้องปีนไปถึงไหนกันเนี่ยไอ้บันไดเนี่ย
ระวังตัวด้วยสิ ถ้าขืนพลาดตกลงไปแล้วก็มีหวังกลิ้งไม่หยุดแน่เลย เอาละไปได้แล้ว
มีอะไร มีอะไรลุงหน้าผมติดอะไรอยู่เหรอถึงจ้องแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยชะตากรรมช่างเล่นตลกซะจริงๆเชียว ได้ชินปาเรนเซฮะด่านที่สองพี่ชายต้องมาลงแข่งทีนี้ถึงคราวน้องชายบ้างอย่างนั้นเหรอเนี่ย ใช่ไหม
เฮ้ย นี่ แกรู้ด้วยเหรอ เรื่องพี่ชายของฉันเนี่ย
ต้องคิดย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีก่อนพี่ชายของฉันลงแข่งในด่านที่สองของไดอิชินปาเรนเซฮะก่อนที่จะพ่ายแพ้ และตอนนี้เจ้าก็กำลังจะได้ต่อสู้กับศัตรูคนนั้นอีกแล้ว
ว่าไงนะ ถ้างั้นศัตรูของพี่ชายฉันก็ไม่ใช่ชากินะสิ
หลังจากพี่ชายก็ถึงคราวน้องชายบ้าง พวกเจ้านี่ชะตากรรมเหมือนกันจริงๆเลย ถึงละนี่แหละถาดมังกรพี่น้องของไดอิชินปาเรนเซฮะ
ถาดมังกรพี่น้องงั้นเหรอ
ถาดมังกรพี่น้องในยุคที่กังฟูจีนรุ่งเรืองสุดขีดมีการต่อสู้แบบฝ่ายละสองคนอย่างหนึ่ง สถานที่ต่อสู้คือสะพานเหล็กยาว 25 เมตรตั้งอยู่เหนืออ่างน้ำที่ใส่น้ำกรดเต็มเปี่ยมเส้นผ่าศูนย์กลาง 30 เมตรซึ่งมีชื่อว่าสะพานสนผุเพราะสะพานนี้จะขึ้นไปได้แค่สองคนหากมากกว่านั้นก็จะตกลงไปในอ่างน้ำกรดกันหมดสรุปแล้วถ้าไม่มีการเปลี่ยนตัวก็จะซีซัวขึ้นบนสะพานไม่ได้ ข้อมูลอันเป็นประโยชน์นี้จากหนังสือคัมภีร์หมัดเหล็กของมินเมโชโบคัง
สะพานนั้นรับน้ำหนักได้แค่สองคน หากเจ้าสองคนคิดจะขึ้นไปสู้พร้อมๆกันแล้วก็ สภาพก็คงไม่แตกต่างจากปลาตัวนั้นหรอก นอกจากสองคนนี้แล้วคนอื่นที่เหลือถอยไปห่างๆก่อนนะ
เฮ้ยนี่คิดจะทำอะไรของแกเนี่ย
ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อไม่ให้เจ้านะเข้าไปยื่นมือช่วยเหลือคนสองคนนั่นยังไงล่ะรู้ไว้ด้วย
รอบคอบไม่เข้าเรื่องเลยนะฮะ อันตรายทงอาชิ
เฮ้ย
ข้าคือตาเหล็กเป็นหนึ่งในจตุรเทพของเซนคู พวกเรานี่แหละจะเป็นคู่ต่อสู้ของแกล่ะ
อันนี้พวกแกเองเหรอที่ฆ่าพี่ชายของฉันน่ะ
เมื่อ3 ปีก่อนพี่ชายของแกเองก็มาตายที่นี่แหละ อีกสักประเดี๋ยวค่อยลงไปคุยกันในนรกก็แล้วกัน
ว่าไงนะหน่อย
ใครอยากจะขึ้นไปสู้ก่อนก็เชิญเลยขึ้นไปขึ้น
ฉันลุยก่อนนะผมมีปัญหาอะไรใช่ไหมพี่เอง คอยดูนะครับพี่ผมมาแล้ว
แย่ละสิตอนนี้เจ้าโทงอาชิมันเดือดขึ้นมาแล้ว
แก
โอ้โหระวังหน่อยสิ อย่าลืมนะว่าสะพานสนผุเนี่ยรับน้ำหนักได้แค่2 คนเท่านั้นเอง ตอนนี้นายกำลังเลือดขึ้นหน้าอยู่นะไม่มีทางชนะศึกนี้ได้แน่เลยไปยืนดูให้ใจสงบก่อนจะดีกว่านะ
เท่าทางไม่เลวเลยเนี่ยแต่ว่าไอ้ตุ๊ดผมยาวอย่างแกคิดว่าจะชนะฉันได้อย่างนั้นเหรอมาเลย
อย่าตัดสินคนจากภายนอกจะดีกว่านะ ไม่งั้นตายไม่รู้ด้วยฮะ
ฮิเอง
ฮิเอ็งอดีตโคกาคุเรน หนึ่งในสามมารหมัดเคยต่อสู้กับโทงาชิอย่างดุเดือดในศึกตระเวนล้างสี่ทิศ เพลงหมัดมนุษย์นกของเขามีความเร็วและเฉียบคมเป็นเลิศไม่เคยด้อยไปกว่าใคร นักเรียนปี3โรงเรียนลูกผู้ชายตาเหล็ก เคยต่อสู้กับโทงาชิเคนจิ แล้วพ่ายแพ้มาก่อนที่ด่านสุดท้ายของตึกปี3แต่ก็สักโทจินโทไว้ที่ต้นแขนแล้วลงแข่งในไดอิชินปาเรนไซฮะเพื่อล้างอาย
ไดอิชินบเรนเซฮะศึกที่สองถาดมังกรพี่น้องเริ่มสู้ได้ เช่พวกโทงอาชิจะชนะหรือแพ้แบบนี้จะรู้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เฮ้ยเปิดประตูสิไว้ปัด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 ใครเอ่ย
คุณยาย
อยากเห็นข้างในขนาดนั้นเฉลย
โธ่ยายแก่ฟันหลอตามรังควานพวกเราอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยไม่อยากรู้สภาพข้างในหรือยังไงล่ะจ๊ะพ่อหนุ่ม
รู้เรื่องอะไรเอ่ย
โอมลุกุกุยปฏิโถปฏิเถปฏิโถโถเถโอม
เอา ว้าว
ฮ่าฮ่าวู
มีภาพ้
ชัดแจ๋วหน้าตาไม่เลวอนาคตของชายผู้นี้จะเป็นยังไงบ้างหนอ โอมลุกุกุยมลุกุกุย
ไว้แก้วตาโบ
อุ้ยพ่อหนุ่มหน้าสวยที่ชื่อฮิเองนั่นคงจะไม่ได้กลับมาหาพวกเธอเป็นครั้งที่สองแล้ว
พูดน่ารำคาญที่แก่ฟันหลอคำทำนายของยายจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะพวกพ้องของเรากำลังต่อสู้อยู่รีบๆฉายภาพการต่อสู้ไม่เห็นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวบีบคอตายเลยนี่มาโทษแล้ว
ด้วย โอ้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  โอ้ยเบาๆเบาๆ โอ้ย เบาๆแล้วลิ้นจุกปากแล้วเห็นไหม
ระวังตัวด้วยฮิเองไอ้บ้าตาเหล็กนั่นไม่ใช่ธรรมดาหรอกนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเพลงหมัดมนุษย์นกของฮิเองเนี่ยทั้งรวดเร็วและดุดัน นายน่าจะรู้ซึ้งความเก่งกาจของมันดีแล้วนี่นะ
ยังไม่เข้าใจอีกหรือไง ของเล่นพันนั้นใช้กับพี่เองผู้นี้ไม่ได้ผล
ว่าไงนะ พูดมากกว่านั้นตายซะ
เพลงหมัดมนุษย์นกตะปูพันเล่ม
โอ้ย
รู้สึกยังไงบ้างล่ะเข็มพวกนี้จะแทงจุดต่างๆของแกทีนี้แขนของแกก็ใช้การไม่ได้แล้วรู้ไว้ซะด้วย
โอ้ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ตะปูพันเล่มรับไปให้ครบ
โอ้ยโอ้โหต้องให้ครบด้วย
แบบนี้พวกเราต้องชนะศึกนี้ง่ายๆแน่เลยรับรอง ต่อไปตรงไหนดี หรือว่าจะให้เสียบหัวใจรวดเดียวเลยฮะว่าไง
แทงทะลุจุดอย่างนั้นเหรอฮะใช่ไหมจะแทงให้ทะลุจุดไหนแล้ว คิดหรือว่าไอ้ตะปูสัวๆของแกจะใช้กับผิวหนังทองแดงของฉันได้ <laughs> รู้สึกว่าฉันนี่จะประมาทแกมากไปหน่อยนะงั้นคราวนี้ต้องเอาจริงแล้วล่ะคอยดู เพลงหมัดโกไซสำนักนีโอริวจาร์
ตัวใหญ่เหมือนหมีควายแต่ก็เคลื่อนไหวเร็วดีนี่แต่ว่าเร็วแค่นั้นเอาชนะฉันไม่ได้หรอกพวก
มากเกินไป เสร็จติดกับฉันจนได้
เฮ้ย
แกพลาดเองที่เข้ามาใกล้คู่ต่อสู้มากเกินไปก็เลยโดนหนีบแบบนี้ <laughs> อย่าโช
อะไรกันน่ะ
อะไรกันเป็นไปได้ไง
<laughs> นี่จะบอกให้นี่คือเพลงมวยวังวนใหญ่แห่งสำนักนิโอริว <laughs> ทรมานแล้วสิการใช้ขาหนีบแล้วก็เหวี่ยงตัวยิ่งนานก็ยิ่งรุนแรงอยากจะรู้เหมือนกันว่าแกจะอึดสักแค่ไหนหน้าหล่อๆของแกจะช่วยอะไรแกได้ตอนนี้ไม่มีทางหรอกนี่แน่เหวี่ยงซะหมุนไส้เวียนหัวเล่นนะอย่างนั้นแหละ
เฮียเอง
แบบนี้แย่ละสิเฮียเองได้ยินเสียงฉันหรือเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนช้าก่อนสะพานสนผุรับน้ำหนักได้แค่2 คนถ้าขืนเข้าไปช่วยแล้วก็ตายหมด
อย่ามาดูถูกกันนะจะไม่ทำแบบนั้นกับการต่อสู้อย่างใสสะอาดแน่
หมุนเริ่มหมดแรงแล้วสินะจะรัดคอแกให้ตายดีหรือว่าจะส่งกันลงบ่อน้ำกรดดีเดี๋ยวคิดดูก่อนเฮ้ยหมุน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  เฮ้ยสลบไปแล้วนี่เห็นไหม
หา ขอโทษนะ ทุกคน
ฮีเอง ลืมตาขึ้นมาสิ แกเห็นนี่ไหม
ทงอาชิ อะไรของมันล่ะเนี่ย
เคโตเอ็นงั้นเหรอ เคโตเอ็นในสมัยเอโดะเหล่าซามูไรจะกรีดหน้าอกเป็นคำว่าสู้เพื่อเอาใจช่วยพวกพ้อง เพราะไม่อาจส่งเสียงเชียร์ในการประลองได้ ทว่าอักษรดังกล่าวจะติดตัวไปชั่วชีวิต ถ้าไม่สนิทกันจริงๆจะไม่มีการทำแบบนี้ง่ายๆเด็ดขาด จากจิตวิญญาณนักรบของมินเมโชโบคัง
แกน่ะแบบนี้เป็นคู่หูของฉันได้อีกเหรอเนี่ยฮีเอง ฉันไม่เคยมีคู่หูกระจอกแบบนี้เลยนะเพื่อน ถ้าแกเห็นนี่แล้วยังไม่ฮึดสู้ก็ตายไปซะ
เนี่ย ไอ้หน้าโง่ทำแบบนั้นมันก็ไร้ประโยชน์นะไอ้บ้ามันตายไปตั้งนานแล้ว
นายนี่เป็นคู่หูที่แสบจริงๆเลย
ฮะว่าไง
รู้สึกว่าจะตายง่ายๆไม่ได้ซะแล้ว
งั้นเหรอ
มันต้องแบบนี้สิ
เฮ้ย
ใช่แล้วฮีเอง แบบนี้แหละที่จะเป็นคู่หูของฉันได้นะ
โอ้ยโอ้ย
ทงอาชิเคโทเอ็นของแกต้องไม่เสียเปล่าแน่เฮียเองท่าทางจะเหนื่อยน่าดูเลย
โอ้ยไอ้หน้าโง่ก็จะสู้ต่อไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ยไม่เหนื่อยบ้างหรือไงฮะ
เฮียเองผู้นี้ไม่มีทางแพ้คนอย่างแกหรอกนะ
ได้เลยต้องเจอนี่ กรงเล็บเยียว <laughs> ไม่มีทางก็บอกแล้วว่าผิวหนังของฉันคือทองแดงชัดๆเลย
อะไรกันเนี่ยขนาดเล็บเหี่ยวยังเสียบไม่เข้าเลยเหรอ
นี่ไง <laughs> ได้ของดีมาแล้ว
แบบเนี้ยคงต้องเปลี่ยนตัวกับทองอาชิแล้วละมั้งฮีเอง
ไม่ได้หรอกนะถ้ารีบเปลี่ยนตัวกันจะเกิดช่องว่างขึ้นสภาพแบบนั้นฮีเองต้องถูกฆ่าแน่ๆ
<laughs> เป็นยังไงความรู้สึกที่โดนอาวุธของตัวเองเข้าไปเป็นยังไงบ้าง
ฮีเอง
ดูท่าว่าจะรู้ผลกันแค่นี้แล้วละมั้งฮะ มาเข้ามาเดี๋ยวเขาจะช่วยแต่งหน้าสวยๆของแกให้เองมาจะแต่งให้หล่อกว่าเก่า <laughs> แต่งให้หล่อๆไงเราชอบไหม
อะไรกันเนี่ย
<laughs> ดูมันเหี้ยมขึ้นเยอะเลยว่ะเถื่อนสมเป็นลูกผู้ชายดีออก ทำตาแบบนั้นทำไมเหรอยังไม่เข้าใจสถานะของตัวเองอีกหรือไงนี่นะ <laughs> ถามความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงความรู้สึกที่กำลังจะตายน่ะไม่ต้องฝืนหรอกไหนลองแหกปากบอกมาว่ากลัวแล้วกลัวแล้วว่าชีวิตด้วยสิ
แกน่ะคิดจะพูดจาเลอะเทอะไปจนตายเลยหรือไง
ว่าไงนะฟังไม่ชัด คิดว่าจะฆ่าข้าได้งั้นเหรอฮะ แกนั่นแหละพูดจาเลอะเทอะเสียบกับบาลให้ตายเลยดีกว่าเดี๋ยวนี้
แย่แล้ว
ฮะ อุ้ย <laughs> น่าสมเพชเป็นบ้ากระโดดลงมาในบ่อน้ำกรดซะเองดูสิทำได้ เฮ้ย
ตะปูพันเล่มสกัดจุดนิ้ว สำเร็จแล้วพลิกเกมได้แล้ว ถึงจะฝึกกล้ามเนื้อมาแต่คงไม่ได้ฝึกนิ้วด้วยล่ะสิท่าฮะ
โอ้ย
ตะปูพันเล่มของฉันแทงทะลุเส้นประสาทนิ้วของแกหมดแล้ว
แกทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ
ก็แค่สกัดจุดนิดหน่อยเท่านั้นเองถึงจะดิ้นยังไงตัวแกก็จะด้านชาไปหมดจากนั้นนิ้วมือแกก็จะคลายออกทีละนิ้วโดยที่ควบคุมไม่ได้เลย
ว่าไงนะแกพูดเพ้อเจ้ออะไรของแกเนี่ยโอ้ย
ทีนี้ก็ถึงเวลาที่แกเลือกที่จะตายบ้างล่ะนะ
แกจะเล่นตุกติกอะไรกับฉันเนี่ยบอกมาซะดีๆนะ โอ้ยเจ็บนะเว้ย
จบกันแล้วถึงจะเป็นแกก็คงเกาะด้วยนิ้วเดียวไม่อยู่หรอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะหนีแล้วเนี่ยช่วยฉันก่อนได้โอ้ยเจ็บอ๋อช่วยก่อน
แกน่ะเหมาะที่จะตายแบบนี้แล้ว
โอ้ยไม่ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายไม่อยากตาย
เจ้าบ้าฮีเองดันนึกวิธีฆ่าคนซะโหดเลยวุ้ยดูสิ
โทรามารุ ลืมตามองดีๆก่อนแล้วค่อยพูด
ฮะ อะไรอะ ฉันไว้ชีวิตแกก็ได้ คงลิ้มรสความกลัวจนเต็มอิ่มแล้วล่ะสิ
มันเป็นคนแบบนั้นแหละเจ้าฮิเอง เจ้านั่นน่ะไม่คิดจะฆ่าใครจริงจังหรอก
อย่างนี้นี่เองอะ คู่หูของแกหมดสภาพแล้ว ฉันจะไปรออีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะ รีบๆเข้ามาช่วยมันด้วยล่ะไม่จำเป็นเลยสักนิดเดียว
เฮ้ยเซนคูแกทำอะไรอ่ะทำไมคู่หูแกนะ
คู่หูอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เคยมีคู่หูกระจอกแบบนั้นสักหน่อยนะ แก ไปเปลี่ยนตัวกับคู่หูแกดีกว่านะ สารรูปแบบนั้นมาสู้กับฉันก็เปล่าประโยชน์รู้ไหมฮะ
ใช่แล้วเฮียเองปล่อยฉันจัดการมันเองเถอะนะ มาเปลี่ยนตัวกัน
ไม่ได้หรอกทงอาชิ ฉันเข้าใจดีเลยว่ามันเก่งแค่ไหน แกน่ะไม่รู้กังฟูสู้มันไม่ไหวหรอก
แกว่าไงนะฮะ
แกรู้ว่าฉันเก่งแค่ไหนด้วยอย่างนั้นเหรอ
好きなものほど取り上げられ、うつむく癖がついた。好きな人ほど離れ離れ、さよなら癖がしみる。行く時代ありまして、殴り合いや激論の末に、どうにかこうにかたどり着き、ここでもひと盛り。